สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้ขอนั่งรับแดดหน่อยเถอะ ค่อยยังชั่วหน่อย เหลือ 2 องศา หิมะกำลังละลาย โอ้ย สุดยอด สุดยอด นี่เสื้อ 4 ชั้นนะคะ เวลาหนาวนี่มันจะสุดๆเลย ปวดเข้ากระดูก อันนี้ในรอบ 12 ปี ที่มาช่วงหิมะ เมื่อ 12 ปีที่แล้วน่าจะมากับน้องแพน กับแม่กับพี่หมี กับน้องๆ มาทอดกฐินกันที่บอสตัน อันนั้นก็ โอ้ยนินทาไม่ได้เลย พูดถึงแม่ แม่แพมโทรเข้ามาพอดี แม่จ๋า Happy Birthday นะคะ อุ้ยหนาวมากแม่ มาเล่นหิมะด้วยกัน แม่มาอีกนะ รอนะคะ มาทำบุญด้วยกันค่ะแม่ สงกรานต์นะแม่วันที่ 21 เมษา แม่อีทจะจัดงานที่วัดธรรมประทีปที่ดีซี วอชิงตันดีซี โอ้ย ถ้ามาทักมานะแม่ โอ้ย คิดถึง คิดถึง คิดถึงทุกคนเลย คิดถึงพี่แพนด้วย คิดถึงพี่หมีด้วย คิดถึงตูน คิดถึงพ่อ คิดถึงมีมิกกี้ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าที่คิดถึงเพราะว่าเราไปเล่นหิมะด้วยกันเมื่อ 12 ปีที่แล้ว โอ้ย คิดถึงนโมด้วยนะคะ น้องกำลังฟิตหุ่นค่ะ จากบวชเนี่ย ลดไปน้ำหนักหายไป 10 กว่าโล ใครมีงานก็ทักมาได้ค่ะ ทักไลน์ป้ามาได้ค่ะ ไลน์ใหม่นะคะ ไลน์เก่าโดนแฮ็กไปแล้วค่ะ รับหมดเลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ป้าร้อนเงินค่ะ โอ้ย ฝากลูกชายด้วยนะจ๊ะ ไม่ ใครมาแถวนี้ทักนะคะ แต่ตอนนี้หนาวมาก หนาว หนาวสุดๆ ดู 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 โอ้ย หิมะกำลังละลายค่ะ โอ้ย ขอตากแดดหน่อยนะคะวันนี้ โอ้ย ดูสิ ล้อมรอบไปด้วยหิมะค่ะ บ้านเราเต็มไปด้วยหิมะค่ะ โอ้ย ดีนะมีศาลาหลังบ้านให้รับแดด โอ้ย คิดถึงนะคะ ป้าสบายดีค่ะ ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ เจ้าหนี้ทั้งหลายรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอป้าถูกแจ็คพอตลอตโต้ก่อน Powerball Powerball ตอนนี้ได้ข่าวว่า 700 กว่าเหรียญแล้วล่ะ เอาแล้ววะ 5 7 35 30,000 กว่าล้าน ว้าย โอ้ย แฮปปี้ค่ะ ชีวิตมีความสุขทุกวัน นี่ ความสุขอยู่รอบๆตัวเรา ตื่นมามีลมหายใจ ก็แฮปปี้แล้วค่ะ เราไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งสิ้น ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยชีวิตมันไป เบาๆ สบายๆ โล่งๆ นะคะทุกคน คิดถึงนะคะป้า